ฟอร์ดมัสแตงซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน บัตรใบเดียวเสี่ยยะจัดให้ครับผม มาครับตัวนี้ครับฟอร์ดมัสแตงโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ครับผม เลขไมล์หมื่นโลรถหลักเดือนเป็นมือสองอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง รถคันนี้ครับเป็นรถใช้งาน พอสมควร พอเราออกมาใช่ไหมครับ
อืม
ไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรเลย วิ่งอย่างเดียวเลย รถคันนี้ไม่ได้พาครอบครัวเที่ยวเลย วิ่งอย่างเดียว
วิ่งอย่างเดียว
วิ่งอย่างเดียวเลย
<laughs>
วิ่งไปหมื่นกว่าหมื่นกว่าโลรถหลักเดือน วิ่งอย่างเดียวเลย ไม่รู้ว่าวิ่งอะไร เออ
ขนรอยขนของก็ไม่มี
ไม่มีไม่มีน่าจะวิ่งอย่างเดียวเลย
<laughs> วิ่งไปไหนครับ
เออ วิ่งหนีไฟแนนซ์ครับ
<laughs>
วิ่งอย่างเดียวเลย ออกมา
ไม่เคยจอดอยู่กับที่
ไม่ได้อยู่กับที่เลย ไม่ไม่ได้เข้าบ้านด้วยซ้ำ
<laughs> โอเคเพราะอะไรไฟแนนซ์ไปดักหรือไง
รถ ไฟแนนซ์ไปดักรอที่บ้าน ไปบ้านเพื่อนมั่ง ไปบ้านแม่ยายมั่งบ้านน้องเมียมั่ง
เออ เออ
น้องลูกเมียมั่ง ไปเรื่อย